ที่ไม่รู้จัก หากติดเชื้อแล้ว ร่างกายอาจเกิดการกลายพันธุ์ที่คาดเดาไม่ได้ ถือว่าอันตรายอย่างยิ่ง ไม่คาดคิดว่านายกรัฐมนตรีกลับพูดว่า ปลอดภัยแน่นอน
何もない。
เมื่อไม่สามารถระเบิดไคจูได้ ก็เลยคิดจะทำให้มันเป็นแหล่งท่องเที่ยว รายได้จากการขายตั๋วเข้าชมในแต่ละปีจะมีมูลค่าหลายแสนล้าน พวกเขาจึงประกาศอย่างไร้มโนธรรมว่าไคจูไม่มีอันตรายใดๆ และกำลังจะเปิดให้เข้าชม พร้อมตั้งชื่อซากอย่างน่ารักว่า ความหวัง พอได้ยินว่าทำเงินได้ ประเทศเกาหลีที่ก่อนหน้านี้ยังกังวลเรื่องมลพิษจากสารพิษ ก็เปลี่ยนท่าทีในทันที บอกว่าไคจูเป็นของพวกเขา พวกเขาก็รีบแถลงข่าวทันที ไคจูตัวนั้นมาจากไหล่ของทวีปเรา เราเป็นเจ้าของซาก และแน่นอนว่าพวกเขามีหน้าที่ต้องส่งคืนให้ประเทศเรา เมื่อได้ยินแบบนั้น เจ้าหน้าที่ญี่ปุ่นก็ร้อนใจ คืนนั้นเองก็ส่งคนไปดัดแปลงไคจู แค่เจาะรูไม่กี่รูในตัวไคจู แขวนกระเช้าลอยฟ้า สวนสนุกก็พร้อมแล้ว แต่พอเจาะลงไปครั้งแรก แผน B ก็ล้มเหลว ถึงตากองทัพที่จะได้แสดง